เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครั้งนี้จบจริงหรือไม่ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ และนึกถึงหน้าและก็ชื่อของเขา ขอให้ไพ่ชุดนี้ช่วยตอบทีว่าจะจบกันจริงๆ หรือว่ายังมีโอกาสที่ทั้งคุณและเขาจะได้กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกัน สวัสดีค่ะ ช่อง Natcha Magic Channel นะคะ เป็นช่องแห่งการดูดวงด้วยลายมือแล้วก็ไพ่ยิปซีไพ่ Oracle เดี๋ยวณัชชาขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะ โอ้ ไพ่กระเด็นออกมาสิบดาบ แน่นอนนะคะ เราจั่วหัวข้อขึ้นมาด้วยหัวข้อเรื่องราวการจบจบจริงไหม สิบดาบ ณัชชาสัมผัสได้ถึงพลังงานของไพ่ใบนี้ที่บ่งบอกว่า คุณและเขาเนี่ยน่าจะมีประเด็นเดิมๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ กันมาหลายครั้งแล้วนะคะ บางคนคือรักๆเลิกๆไปๆกลับๆหลายครั้ง หรือบางคนก็บอกว่าไม่ค่ะหมอณัชชาเพิ่งเลิกกันครั้งแรก แต่ว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นเก่าๆสะสมนะคะ เป็นเรื่องเดิมๆนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคุณเห็นไหมอะไรที่เกิดขึ้นในไพ่สิบดาบปัก สิบดาบไม่ได้แปลว่าต้องจบแล้วจบเลย สิบดาบมันคือจบแหละ มีปัญหาแหละนะคะ แต่คุณเห็น energy ไหมของคนที่นอนอยู่ เขายังลืมตาอยู่ แปลว่าเขายังมีลมหายใจนะคะ เขายังลืมตา เขายังมีลมหายใจอยู่ เห็นไหมปากเขาก็ยังชมพูอยู่ ยังไม่ซีด แล้วคุณเห็นไหมคะว่าท่ามกลางคลื่นลมมรสุมเนี่ย แต่ยังมีแสงสว่างเนี่ย ท่ามกลางมรสุมเนี่ยยังมีแสงสว่าง แปลว่าอะไร แปลว่าใน ในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ ที่คุณรู้สึกซึมเศร้าห่อเหี่ยว จะเป็นจะตาย แต่ณัชชาเห็นพลังงานของความมีชีวิตนะคะ เห็นการลืมตา เห็นปากที่สีชมพู ท้องฟ้าที่มืดมิดยังมีแสงอยู่ เพราะฉะนั้นณัชชาว่ายังไม่จบจริงอ่ะ มันยังมีความหวังอ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาอย่างนั้นนะ อ่ะ ไปกันต่อ โอ้ เห็นไหมคะ ยังไม่จบค่ะ ยังมีความหวัง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจ ภายใน แปด ชั่วโมง แปด วัน แปด สัปดาห์ จะมีการติดต่อสื่อสารนะ มันยังมีทางออก คือไพ่ใบนี้มันยังไม่สิ้นหนทาง มันมีทางออกอะนะคะ ไปคิดดีๆนะ มันมีทางออกมากกว่าหนึ่งทางด้วย สามเหรียญ เห็นไหม ไพ่ใบนี้นะชาไม่ได้เลือกไพ่กระเด็นออกมาเอง สามเหรียญเป็นไพ่ที่ความหมายตรงตัวของเขาเลยนะ ก็คือการกลับมาปรับความเข้าใจกัน การกลับมาสานต่อโปรเจกต์ร่วมกัน แปลว่าอะไร คุณกับเขาอ่ะที่คิดว่าจบเนี่ย ที่คิดว่าแน่นิ่งไปแล้ว มันยังไม่นิ่งหรอก เดี๋ยวก็มีการกลับมาคุยกัน มันยังเห็นแสงสว่างอยู่เนี่ย ฟ้าสว่างเลย บางทีการที่ได้กลับมาคุยกันอ่ะ มันอาจจะมีคนกลาง คือประเด็นแรกนะ อาจจะมีคนกลาง คนกลางคนนี้ที่เป็นคนที่คุณกับเขาอ่ะ ทั้งคู่อ่ะนับถือ เคารพนับถือ เป็นคนไกล่เกลี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่เคารพหัวหน้าเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ มีการมาไกล่เกลี่ยให้คืนดีกัน อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สอง การกลับมาคืนดีกัน หรือการกลับมาพูดคุยกัน มันเกิดจากมีเรื่องที่ต้องทำร่วมกัน นะ บางคนยังมีงานที่ติดค้างกันอยู่ต้องทำร่วมกัน หรือสอง บางคนยังมีเรื่องของการเงินที่ยังติดค้างกันอยู่ที่ต้องคุยกัน นะคะ แต่คุณเห็นไหมว่าไม่ใช่ว่าเออกลับมาคุยกันเพราะมีคนกลางมาไกล่เกลี่ย หรือกลับมาคุยกันเพราะมีงานค้าง หรือมีเรื่องเงินที่ต้องเคลียร์กัน แปลว่ามันมันคุยกันเรื่องงานเรื่องเงินจบหรอ ไม่ ยังเห็นโอกาสที่จะกลับมาวาดภาพเนี่ย วาดสีสันวาดภาพนะคะ ณชาว่าจังหวะที่คุณกับเขาจะต้องมาคุยกันอะเรื่องการงานเรื่องเงินนะ มันมีเรื่องงานเรื่องเงินแน่นอนอะหรือมันมีเรื่องความเกี่ยวข้องของคนรอบข้างอะที่อาจจะโยงมานะ มันเห็นการกลับมาพูดคุยกัน อ่ะ แล้วกลับมาพูดคุยกันจะได้กลับมา เอ่อ สานสัมพันธ์กันต่อหรือไม่ โอ้ อีโก้ อื้อหือ <laughs> ณชาขออนุญาตนะคะ คือณชารู้สึกว่ามีคนหนึ่งนะ ตึงจัดสุดจัด มีความทิฐิอีโก้ มีความแบบไม่ยอมง้อ ยอมหักไม่ยอมงอ ชอบเอาชนะ นะ คนหนึ่งเป็นอย่างนั้น แต่อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ปล่อยจอย ปล่อยชิล ปล่อยยังไงอะ เออ ช่างเธอสิ ไม่คุยก็ไม่คุย ฉันไม่สนใจละ ฉัน ฉันก็มองว่าฉันมีดีอะ ฉันก็มองว่าฉันก็สวย ฉันก็หล่อ ฉันก็มีการงานที่มั่นคง ฉันก็มีการเงินที่แข็งแรง และฉันก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาคุยฉัน ฉันไม่ต้องไปง้อคนที่หน้างอคอหักแบบเธอหรอก ฉันอยู่ของฉันสวยๆหล่อๆแบบเนี้ย เดี๋ยวตัวเลือกอื่นๆก็เข้ามา เดี๋ยวก็มีคนมาคุย ต่อให้ฉันไม่มีใคร ฉันมีเงิน ฉันมีงาน ชีวิตฉันอยู่ได้ เธอก็ตึงจัดสุดจัดไป แต่ไอ้คนที่ตึงเนี่ยแหละ มันเป็นคนที่เครียดกว่านะคะ แต่สุดท้ายแล้ว สามถ้วย สามถ้วย สามเหรียญ มันเป็นไพ่ที่พลังงานคือคืนดีกันค่ะ ณชาเห็นนะคะ ใบสรุปเป็นสามถ้วยกับสามเหรียญ ยังไงคุณกับเขาก็ได้กลับมาคุยกัน คือมันอย่างที่บอกแหละ มันกลับ กลับมาคุยกันเรื่องงานก่อน งานที่คาราคาซัง หรือมีเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกันอยู่ที่ต้องเคลียร์กัน หรือมีคนมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือมีคนกลางมาไกล่เกลี่ย พอไกล่เกลี่ยกันไป หรือคุยกันเรื่องงานเรื่องเงินกันไป คุยไปคุยมากลับมาดีกันซะงั้น กลับมาเติมเต็มกันซะงั้นนะคะ เหมือน เหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะมาง้อมาเคลียร์กันอะ มัน มันมีเรื่องที่ทำให้ต้องมาคุยกันอะ คุยไปคุยมาแล้วมันก็กลับมา กลับมา มาตกหลุมรักกันเหมือนเดิมอะ อืม ใต้สำรับมาดูสิเขายังไม่ move on จากคุณเลย เขายังเสียใจอยู่นะคะ ยังคิดถึงคุณนะ ณชารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ move on เขามีคนเข้ามาคุยนะ แต่มันไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ โอ้ จะเหมือนได้ไงอะ คุณ Empress ยืนหนึ่ง เบอร์หนึ่ง คุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่อบอ้อมอารี คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักแท้ที่มีแต่ให้ คุณไม่ค่อยหวังผลอะไรจากเขาหรอก เป็นคนที่ให้เขาด้วยใจจริงๆอ่ะ เป็นเหมือน safe zone น่ะ เป็นเหมือนแม่ เออ เป็นพลังงานแม่ เป็นพลังงานของความสบายใจอ่ะ เพราะฉะนั้นห้า ห้าถ้วย ณชาถึงเห็นว่าเขามีคนคุยอื่นแหละ แต่มันไม่มีใครเหมือนคุณ Death ไพ่ Death น่ะ พูดถึงคนเก่า แต่เวลาไพ่ Death เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เราอ่านจนจะจบคลิปแล้ว กำลังจะกลับ กำลังจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ rebirth ใหม่ ของคนที่คุณกับเขาจบกันไปนะคะ เขาอยากจะติดต่อกลับมา เนี่ยไพ่ของการติดต่อสื่อสารทางไกล ทางโซเชียล ทางอุปกรณ์เทคโนโลยี หรือแม้แต่การเดินทาง มีเกณฑ์ที่เขาอ่ะคิดในเรื่องของการติดต่อแล้ว บางคนนี่คือจะเดินทางมา มีพลังงานของคนเก่าคนทางไกลนะคะ โอ้ สี่ไม้เท้าได้กลับมาคืนดีกันค่ะ บางคนทำงานร่วมกัน บางคน เอ่อ อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ หรือบางคนมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ยังต้องคุยกัน หรือบางคนมีเพื่อนร่วมกันนะคะ เห็นการกลับมาคุยกัน อืม บอกเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ถึงเขาจะมีความอีโก้นะ ชอบเอาชนะนะ แต่ครั้งเนี้ย รู้สึกว่าคนเก่าคนนี้อยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณ ก็มีความมั่นหน้า เขามั่นหน้า เขามั่นใจอะว่าเขาจะสามารถเอาชนะคุณได้ เห็นไหม ทิฏฐิอีโก้มาก ตึงจัดค่ะ เขาจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีก ยัง ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป ห้าเหรียญมาแล้ว โหยหาคุณมาก อยากได้คุณกลับคืนมา ไม่มีคุณแล้วชีวิตมันไม่มีความสุขเลย มันเหงา มันเศร้า มันโดดเดี่ยว บางคนติดขัดเรื่องงานเรื่องเงิน แต่บางคนขาดความรักและกำลังใจ อ่ะ ขอสิ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะตอนนี้ เหงาอ่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจจริงๆ ในตอนที่ไม่มีคุณ คือไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานของความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ตอนที่มีอยู่ไม่เห็นค่าไง แต่พอตอนที่ไม่มีแล้วถึงคิดได้ แสงสว่างแห่งปัญญาเกิดขึ้น ไปคิดแล้ว เข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็ energy ของไพ่อะ เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมจริงๆที่จะตัดขาดกับคุณ ยังอยากที่จะผูกมัดผูกพันกับคุณอยู่ จริงๆคุณกับเขามีพลังงานของไพ่เจส ไพ่เอ่อ Hanged Man แล้วก็ไพ่ The Hermit เนี่ย มองว่าคุณกับเขามีบุญกรรมสัมพันธ์กันอะ มันยังตัดกันไม่ขาดอะ โอ้ อยู่ไม่ได้แล้ว อยากกลับมาแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ทุรนทุราย ร้อนรนมาก ฉันทนไม่ได้ ฉันอยากคุย ฉันอยากเคลียร์ อืม ตอนนี้ฉันพยายามที่จะควบคุมอารมณ์อยู่ แต่มันไม่ไหวอะ สี่ดาบคือพยายามจะควบคุม แต่ราชาดาบกับเด็กถือดาบกับไพ่ The Tower เนี่ย มาส่องคุณนะ และอยากจะติดต่อ แล้วพอมาส่องเห็นคุณนิ่ง หงุดหงิด เธอจะมีความสุขไม่ได้ ฉันไม่โอเค เธอต้องเพ้อ เธอต้องเศร้า เธอต้องเว่นเว้อหาฉันสิ อืม ในใจยังรักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่ามีการส่องแล้วจะมีการติดต่อกลับมาจากเขาแน่นอน ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้Natchaด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ